สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านนะคะวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่รายการได้มีโอกาสได้รับเกียรติจากคุณอยุทธ เตชะสุกิจท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการฝ่ายเพิ่มมูลค่าผลผลิตและออกแบบผลิตภัณฑ์ของสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมและยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการออกแบบสร้างสรรค์และการวางกลยุทธ์การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและบริการมามากกว่า 20 ปี นอกจากนั้นท่านยังบริหารจัดการโครงการในด้านการพัฒนาของผู้ประกอบการ SME ในสาขาต่างๆมาทั่วประเทศมากกว่า 50 โครงการ เนื่องจากว่าในช่วงนี้เป็นการเปิดประเทศของไทยเราลองมาดูนะคะ ท่านจะมีข้อแนะนำหรือคำแนะนำอะไรสำหรับผู้ประกอบการนะคะ เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์กันเลยนะคะ สวัสดีนะคะ คุณอยุทธ เตชะสุกิจ ก็ปัจจุบันท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทนิวเคลียสวันจำกัด และก็อุปนายกสมาคมการออกแบบบรรจุภัณฑ์ไทยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอยุทธ
สวัสดีครับคุณเจนครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ที่มีโอกาสให้รายการได้สัมภาษณ์นะคะ ก็ขออนุญาตเรียนถามเลยนะคะ ในสภาวะปัจจุบันเนี่ยค่ะ จากการระบาดของโควิด-19 กับการเปิดประเทศของประเทศไทยเนี่ยค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นมาเนี่ยนะคะ ขอเรียนถามคุณอยุทธเพื่อแนะนำให้กับผู้ประกอบการนะคะ ว่าเขาควรจะมีการปรับตัวอย่างไรค่ะ
ครับเอาเป็นแชร์กันดีกว่าเนาะจากประสบการณ์ว่าทำงานทำการมาช่วยพัฒนา
ค่ะ
SME มาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ก็จริงๆผมว่าเราคงดีใจคุณจินดีใจไหมล่ะเราเปิดประเทศ
ใช่ค่ะ
ก็ดีใจเนาะ
นะคะ ใช่
ทุกคนดีใจแต่ว่าบนความดีใจมันก็ยังมีความกังวลอยู่ถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สองปีที่ผ่านมาเราทุกคนชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะ
ใช่ เงียบเหงานะคะ ธุรกิจหลายๆที่ก็นะ
ครับ
ต้องมีการปิดบริการไปบ้างอะไรบ้างนะคะ
ครับมันเป็นผลกระทบที่ใหญ่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนน้ำท่วมเราก็ว่ามันยุ่งยากกับชีวิตแล้วเนาะแต่มันก็ยังจัดการได้แต่ว่าพอเจอเรื่องโรคระบาดผมคิดว่ามันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตอะผมว่า100
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีครั้งมั้งนะเราคงไม่คิดว่าเราจะต้องเจออะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นบางทีเราก็เตรียมตัวไม่ทันนะครับต้องเรียนไปอย่างนั้นทุกคนในช่วงแรกก็ช็อกเหมือนกันว่าเราจะทำยังไงกันต่อเนาะ
นะคะ ค่ะใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
มันก็มีความท้อแท้สิ้นหวังหมดหวังเพราะฉะนั้นตอนนี้เปิดประเทศเราก็เหมือนเราก็ดีใจเห็นพระอาทิตย์ขึ้นอีก
ค่ะ
แต่ว่าผมก็มองว่า
ค่ะ
นั่นบทสิ่งที่ผ่านมามันเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่เราต้องเตรียมตัวจากนี้ไป
ค่ะ
ครับ เราอาจจะคุ้นชินกับการ เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำผ่านมามันเป็นไปได้ด้วยดีอยู่ใน control ได้เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเราจะเตรียมตัวเปิดประเทศเปิดธุรกิจหรือเริ่มต้นชีวิตกันใหม่หลังจากนี้ไปเนี่ย
ค่ะ
ผมก็อยากจะให้เป็นมุมมองไว้ว่า เอาว่าเป็นผมแล้วกันผมจะทำอะไรเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อย่างแรกคือผมก็จะกลับไปทบทวนปัญหา
ค่ะ
นะครับปัญหาที่วิกฤตการณ์นี้มันทำให้เกิดผลกระทบกับชีวิตผมไม่ว่าจะเป็นชีวิตในการทำงานธุรกิจหรืออะไรก็ตาม นะครับ
ค่ะ
ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิดขึ้นกับอะไรบ้างเช่นหนึ่งมันเกิดขึ้นกับรูปแบบธุรกิจของผมอันนี้เรื่องใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เนาะเพราะมันเป็นรูปแบบธุรกิจของผมเลยเช่นธุรกิจผมต้องเกี่ยวข้องกับคนมากมายแล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็บอกห้ามผู้คนไปมาหาสู่กัน
ใช่ๆค่ะ
นี่ปัญหาใหญ่ละ
ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนธุรกิจบริการร้านอาหารอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาใหญ่หรือผลกระทบมันเกิดกับแค่ผลิตภัณฑ์บางตัวของผม
ค่ะ
มันอาจจะไม่เหมาะกับการขายในช่วงเวลานี้นะครับคนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพมากก็อาจจะไม่อยากกล้าใช้ของอะไรที่เขาไม่สามารถจะเห็นที่มาที่ไปอะไรของมันหรือมันกระทบกับวิธีการทำธุรกิจของผมกระทบกับลูกน้องผมจะให้ลูกน้องมาทำงานก็มาไม่ได้อะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ผมคิดว่าแต่ละธุรกิจมีผลกระทบตรงนี้ไม่เหมือนกัน
ค่ะอย่างเช่นผลกระทบกับคนที่มาทำงานเนี่ยบางคนก็ไม่สามารถ work from home สำหรับงานบางงานใช่ไหมคะก็ต้องมาต้องเข้ามาออฟฟิศเข้ามาที่สถานประกอบการอะไรประมาณนี้ค่อนข้างลำบากนะคะต่อ
ใช่ครับ ใช่ ยกตัวอย่างผมทำอู่ซ่อมรถเนี่ยผมคงซ่อม
ค่ะ ค่ะ
work from home ไม่ได้เนาะ
ใช่ <chuckles>
ไอ้ช่าง work from home มาทางโทรศัพท์ซ่อมรถให้ผมก็คงทำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ๆๆ
หรืออย่างงานบริการหลายๆอย่างมัน work from home ไม่ได้หรือแม้กระทั่งธุรกิจมันก็จะมีฟังก์ชันงานหรือบางแผนกบางฝ่ายที่ก็ไม่สามารถ
ใช่ค่ะ
work from home
ค่ะใช่
อันนี้ ก็จะเป็นปัญหาที่เราก็ต้องเตรียมไว้ว่า แล้วถ้ามันเกิดวิกฤตขึ้นใหม่เราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการกระบวนการของเรายังไง
ค่ะ ค่ะ
มันในการทบทวนปัญหาเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะครับคือตอนที่มันกระทบเรามาเนี่ยเราจะงงไปหมดอ่ะผมไม่รู้ว่าฉันทำไอ้นี่ไม่ได้ฉันต้องหยุดไอ้นั่นนู่นเนี่ยแต่เอาเข้าจริงๆอ่ะมันต้องมาไล่เรียงปัญหาก่อนว่าปัญหาที่มันกระทบหลัก
ค่ะ อืม
มากน้อยแค่ไหนอย่างที่ผมบอกสุดคือถ้ามันกระทบรูปแบบหรือโมเดลของธุรกิจอันนี้เรื่องใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้แปลว่าเหมือนแบบเหมือนน้ำท่วมมาท่วมบ้านต้องย้ายบ้านหนีอ่ะถูกไหมครับ
อืม ค่ะอืม
แต่ถ้ามันท่วมแค่ตีนบันไดเนี่ยโอเคก็ทำบันไดใหม่ขึ้นมาให้มันสูงขึ้นอันนี้เป็นสติข้อแรกก่อนที่ว่าอยากจะตั้งสติกันก่อนว่าเจอปัญหาแล้วจะทำยังไงเนาะ
ใช่ อืม <chuckles> ค่ะค่ะ
แต่นี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นในภาพใหญ่ก็คือเราปิดประเทศถูกไหมครับเพราะไม่มีนักท่องเที่ยวมาแต่เดิมเรามีแขกมาเยี่ยมประเทศเรา40ล้านคนเอาเงินมาใช้มาสอยกันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ อืม ค่ะใช่ๆค่ะ
นะครับ เราอาจจะไม่ได้รับผลประโยชน์โดยตรงเราอาจจะไม่ได้อยู่ในธุรกิจที่เป็น tier ที่1หรือชั้นที่1ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแต่ทุกคนผมคิดว่าได้ประโยชน์จากเศรษฐกิจนั้นหมด
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ต้องกลับไปมองปัญหาเดิมว่าเราอยู่ตรงไหนของแต่ละชั้นที่สิ่งเหล่านี้จะส่งผลกระทบหรือ
ค่ะ
ทำให้เกิดทั้งข้อดีข้อเสียกับเรา
ค่ะอื ม
พอได้
อืม
ปัญหาจบแล้วเนี่ยผมถ้าเป็นผมผมก็จะเอามานั่งเขียน list เป็นข้อๆก่อน
ค่ะ
นะครับคือการเขียนอะไรลงมาเนี่ยจะทำให้เรามีสติกับมันมากขึ้นคือบางที
อืมใช่
เราคิดแล้วมันจะวนอยู่ในหัวเนาะเรามันก็จะมีแต่เรื่องไม่ดีขึ้นมาก่อน
<chuckles> ใช่ค่ะค่ะ
เราก็จะมองไม่เห็นเรื่องดีเพราะฉะนั้นผมก็จะเขียนไว้หน้าแรกก่อนว่าผมทบทวนปัญหาปัญหามันคืออะไร
ค่ะ ค่ะอืม
เนาะ อันนี้
อืม
ตอนนี้มาถึงจุดที่ว่าสำรวจความพร้อมว่าเราจะเปิดอันนี้แปลว่ารู้แล้วล่ะเปิดประเทศวันที่1พฤศจิกา
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เปิดประเทศแล้วเราจะทำธุรกิจได้เหมือนเดิมไหมยังไงอันนี้แปลว่าก็ต้องมาสำรวจความพร้อมตัวเราเองถูกไหมครับเหมือนจะเดินทางไปเที่ยวเนาะก็ต้องลงไปดูรถก่อนนะรถพร้อมไหมยางไม่แบนน้ำในหม้อน้ำมีไหมแบตเตอรี่โอเคไหมอะไรเงี้ยมันคือการเตรียมความพร้อมมันทำธุรกิจ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ อือฮึ
นะครับ นั่นผมก็ให้เป็นแนวทางไว้เป็น P 3 ตัวอย่างง่ายๆ
ค่ะอืม
เนาะ P ตัวแรกก็ product หรือผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงบริการด้วย
ค่ะอืม
นะครับ
ค่ะ
ว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการเราเนี่ยพร้อมที่จะรองรับการ เปิดประเทศครั้งนี้ไหมหรือการที่จะอยู่กับ วิกฤตนี้
ค่ะ
หลังที่มันคลี่คลายไปแล้วไหม นะไอ้คำว่าพร้อมนี่ยกตัวอย่างเช่นสมมติถ้าเราทำธุรกิจบริการนั่นก็แปลว่าจากนี้ไปบริการทุกอย่างมันต้องเข้าสู่มาตรฐานใหม่
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับลูกน้องเรานู่นนี่นั่นคนที่เกี่ยวข้องนะอย่างแรกก็ต้องหน้ากากอนามัยที่เป็นพื้นฐานถูกไหมครับต้องฉีดวัคซีนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องมีกระบวนการให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าเขามารับบริการแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขาจะปลอดภัย
ใช่ค่ะค่ะ
อันเนี้ยอยู่ๆมันจะเปิดร้านขึ้นมาแล้วทำแบบเหมือนเมื่อ2 ปีที่แล้วมันไม่ได้แล้ว
อือค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ต้องมีฉากกั้นต้องมีนู่นนี่นั่นเปลี่ยนหมดเพราะนั้นต้องมาสำรวจความพร้อมก่อนว่าเราพร้อมไหม
<chuckles> ใช่ๆค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนั้นคือตัวสินค้าแล้วก็บริการ
อืม ค่ะ
ช่องทางการขายเราพร้อมไหม
ค่ะ
เมื่อก่อนเราเคยคิดว่าลูกค้ามาหามาซื้อหน้าร้านเนาะมาใช้บริการที่ร้านแต่วันนี้ถ้าเกิดมีวิกฤตอีกครั้งหนึ่งเราจะทำยังไงล่ะมันก็ต้องไปพึ่งพาทางออนไลน์เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แต่บางเรื่องจะทำออนไลน์ไม่ได้เราจะทำยังไงอันนี้ต้องมาสำรวจดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
P ตัวที่2ของเราก็คือ people นะครับก็คือเพื่อนร่วมงานของเราลูกน้องพนักงานต่างๆมีความพร้อมไหมนะอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่หลายๆธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะต้องวุ่นวายกับการติดต่อว่าน้องๆที่ฉันให้กลับบ้านไปเนี่ยเดี๋ยววันที่1มาทำงานกันนะเราจะเปิดกันแล้ว
<chuckles> ใช่ๆ
แล้วก็ยังมีความกังวลอยู่เหรอเปิดแล้วเดี๋ยวจะโดนปิดอีกไหมอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะอืม
แต่ก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องอยู่กับมันไปให้ได้นะครับ
ค่ะใช่
ก็เพราะฉะนั้นเรื่อง people เรื่องคนเป็นเรื่องสำคัญคือธุรกิจจะเดินไปได้นะครับก็จำเป็นจะต้องมีความพร้อมของผู้คนความพร้อมผู้คนในที่หนึ่งก็คือคนที่เราเคยทำงานด้วยกันอยู่เขายังพร้อมกลับมาทำงานไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาได้เตรียมตัวได้ฉีดวัคซีนนู่นนี่นั้นเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะค่ะ
เพราะว่า จากนี้ไปเนี่ยเราก็คงต้องเดินไปในสายที่มีความระมัดระวังตลอดทั้ง
อืม
ทุกๆเรื่องครับ เนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องผู้คนอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าวิกฤตคราวนี้มันกระทบมากที่สุดก็คือการที่ผู้คนมาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเรื่องของความพร้อมของพนักงานที่จะกลับเข้ามาทำงานตรงนี้ มันมีมากน้อยแค่ไหนหรือถ้าเราสามารถจะทำให้เขา ทำงานได้จากระยะไกลอ่ะ work from home ในบางส่วนสมมติ
อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นการลดทอนความเสี่ยงว่าเกิดมันมีความเสี่ยงอะไรขึ้นอีกอ่ะสมมติลูกน้องเราเพื่อนเราร่วมงานเราติดเชื้อขึ้นมาสักคนอ่ะเดี๋ยวต้องหยุด
<chuckles> ใช่
การทำงานทั้งหมดก็จะเป็นปัญหาอีก
ใช่ค่ะ พักสักครู่นะคะ
ตัวเองเอาน้ำจิ้มไก่ตาแม่ปานอมมาปะ
น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
ทำไมมันอร่อยขึ้น
มันเหมือนเดิมแหละแค่เปลี่ยนเป็นแบบหลอด
ลองน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
เพียวแคร์ Day and Night Revital Set ชุดบำรุงหน้าใส ผิวเด้ง เซตบำรุงผิว Day Cream บำรุงผิวในตอนเช้า ขนาด 20 มิลลิลิตร และ Night Cream บำรุงผิวก่อนนอน ขนาด 20 มิลลิลิตร ให้ผิวที่นุ่มชุ่มชื่น และปกป้องผิวจากการเกิดริ้วรอย ด้วยสารสกัดเกสรบัวหลวง และวิตามิน A ผลลัพธ์จากการใช้คือได้ผิวที่ชุ่มฉ่ำ เนียนเรียบ และดูอิ่มเอิบ มีน้ำมีนวลอย่างผิวสุขภาพดี หาซื้อได้ในเคาน์เตอร์เครื่องสำอางเพียวแคร์ BSC ในห้างโรบินสัน ร้านบิวตี้สเตชัน และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
เต่าเหยียบโลก แป้งระงับกลิ่นกายจากธรรมชาติที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แห้งสบายระงับกลิ่นกายมั่นใจตลอดวัน มี 3 สูตรให้เลือก สูตรบำรุงกลิ่นลาเวนเดอร์ ที่ผสานคุณค่าจากธนาคา ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขน สูตร whitening กลิ่นซากุระ ผสานวิตามิน B3 และ AHA ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างเป็นธรรมชาติ สูตรดั้งเดิมกลิ่นเมนทอล ปกป้องยาวนานมากยิ่งขึ้นกว่าสูตรอื่น มาพร้อมสัมผัสความเย็นจากเมนทอล หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วไป ป๊อปคอร์นเดลิเวอรี่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ป เรายังคงสร้างความอร่อยให้อย่างไม่หยุดยั้ง ตัวไกลไม่เป็นไร แต่ความอร่อยต้องอยู่ไม่ห่าง สามารถสั่งผ่านเดลิเวอรี่ 5 ช่องทาง ได้แก่ GrabFood ส่งฟรี 3 กิโลเมตรแรก ใส่โค้ดป๊อปคอร์น LINE MAN ส่งฟรี 3 กิโลเมตรแรก ไม่ต้องใส่โค้ด foodpanda ส่งฟรีในระยะทำการ Gojek หรือ majorcineplex.seek.store ส่งฟรี 6 กิโลเมตรแรก เมื่อซื้อสินค้าครบ 220 บาท ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
คุณกำลังฟังรายการสีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท 5 ตะขาบ ซิมเทียนฮอจำกัดนะคะเขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบ 5 ตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง 99.9% ภายใน 5 นาทีนะคะ อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทช.นะคะ ก็ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ 20 มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ 145 บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะ ก็สำหรับพกพาได้สะดวกนะคะ ก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ เรามาฟังกันต่อเลยนะคะ
P ที่
ค่ะ
3ก็คือกระบวนการหรือว่า process
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องปรับเปลี่ยน คือกระบวนการในการทำงานแต่เดิมของเราก่อนที่จะมีวิกฤตเรื่องเหล่านี้มันก็มีรูปแบบหนึ่งแต่พอมีวิกฤตตรงนี้เราก็มีมาตรการภาครัฐออกมาเรื่อง
ค่ะ
social distance เรื่องนู้นนี้นั้นเนี่ยมันต้องมาปรับทั้งหมดนะครับ เช่นยกตัวอย่างถ้าเราเป็นโรงงานเล็กๆมีรายการผลิตทำสินค้าอาหารนู้นนี่นั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เดิมคนบรรจุอาหารก็อาจจะมีสุขอนามัยระดับหนึ่งแต่ว่าพอตอนหลังโควิดมานี่มันไม่ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่งตัวกันเป็นมนุษย์อวกาศเลยทุกก็ต้องยกระดับเรื่องของมาตรฐานเรื่องของสุขอนามัยเรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างๆขึ้นมาทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการการทำงานมันเปลี่ยนหรือสิ่งที่เห็นชัดที่สุดกระบวนการในการขายสินค้าการตลาดแต่เดิมเราก็
อืม ใช่
face to face คือเจอกันต่อหน้าแต่หลังจากนั้นมามันไม่ใช่ เราก็เจอกันบนจอแล้วจนเดี๋ยวนี้ก็คุ้นเคยกับการเจอกันบนจอให้ไปเจอกันต่อหน้าเอ๊ะอาจจะเคอะเขิน
ค่ะ ใช่ ๆ ส่วนมากนะคะ
นะฮะ ผมก็บอกลูกน้องเดี๋ยวเราจะเปิดทำงานตามปกติแล้วเขาก็ออดแอดออดแอดก็ทำไมเราไม่
ค่ะ
work from home กันต่อ
<chuckles>
ทุกคนก็เริ่มคุ้นชินกับปกติใหม่หรือ new normal ไงครับ
ค่ะใช่
อันนี้เป็นเรื่องต้องคุยกันซึ่งผมมองว่ามันก็คงมีมุมที่ต้องปรับเปลี่ยน
ค่ะ
เราก็คงจะไม่กลับไปสู่แบบเดิม 100% นะเพราะว่าอย่างน้อยสิ่งนี้มันสอนให้เราได้กล้าลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่เราอาจจะไม่กล้าทำยกตัวอย่างเช่น เรื่องของดิจิตอลนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าท่านผู้ฟังทุกท่านก็คงได้สัมผัสเรื่องดิจิตอลมาในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมามันจะมาแล้วนะมันจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอย่างโน้นอย่างนี้
<chuckles>
แต่เราก็ยังเห็นว่าโอ้ไปก็ไม่เป็นไรเราค่อยๆไป
ค่อย ๆ ปรับไปนะคะค่ะ
แต่พอโควิดปุ๊บมามันดีดนิ้วเลยนะครับ
ใช่
วันนี้เขาสั่งให้อยู่บ้านก็สั่งล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณไม่ใช้ดิจิตอลเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปเจอใครอีกแล้ว
ใช่แล้วค่ะนะคะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็เป็นตัวกระตุ้นมาเขย่าเราให้ตื่นอย่าง แรงบอกว่าต้องตื่นแล้วพักไม่ได้แล้วอันนี้เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็มีมุมที่ดีอยู่ในเรื่องนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น3เรื่องที่อยากจะสำรวจความพร้อมคือตัวสินค้าบริการเองเรื่องของตัวบุคลากรทีมงานต่างๆนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของตัวกระบวนการในการผลิตในการบริการการจำหน่ายสินค้าอันนั้นก็เป็นเรื่อง
ค่ะ
การมองความพร้อมทบทวนปัญหาแล้วมองความพร้อมแล้วก็ถึงเวลาลงมือแล้วก็คือการมองหาโอกาสผมคิดว่าโควิดนะครับหรือจริงๆก่อนหน้าโควิดก็มีเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดิจิตอลที่มันเข้ามามีส่วนอย่างมากเลยในการเปลี่ยนแปลงในวิธีการทำธุรกิจหรือการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องปรับเปลี่ยนตามผมเชื่อว่า 2ปีนี้ทุกท่านเนี่ยอยู่บ้าน
ค่ะ อืม
work from home lockdown เนี่ยเรียนหนังสือกันเยอะแล้วก็เป็นโอกาสที่เราได้เรียนกันเยอะแล้วก็เป็นโอกาสดีด้วยเมื่อก่อนจะไปอบรมก็ต้องขับรถไปนั่งรถไปเนาะไปถึงลงทะเบียนนู่นนี่นั่นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ก็ตื่นมาเดี๋ยวกาแฟแก้วหนึ่งก็เปิดจอนั่งผมว่ามันสะดวกนะ
ค่ะ ใช่ <chuckles> ค่ะ ใช่ ค่ะ ลงทะเบียนออนไลน์ปุ๊บ
อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆเสร็จจากอันนี้เดี๋ยวบ่ายโมงไปตรงนั้นได้อีกที่หนึ่ง
ๆ นะคะค่ะ ใช่
2 ทุ่มมีก็มีนะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ผมว่าโลกเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนไปในวิถีทางที่ดีคือเรามีโอกาสการเรียนรู้เยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ก็จะมีเรื่องเข้ามาให้เรียนเยอะขึ้นเพราะฉะนั้น โอกาสใหม่ๆมันก็จะมาจากการที่เราได้เรียนได้รับรู้แบบนี้อันนี้ผมแชร์เรื่องว่าเอาเทรนด์ทั่วๆไปก่อนว่าหลังโควิดมันจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนความเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วและผมคิดว่ามันจะไม่กลับไปสู่แบบเดิม
ค่ะ ใช่ ๆ มันจะไปแบบนี้แล้วนะคะค่ะ
ผู้บริโภค มันจะไปแบบนี้แล้วล่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือต้องไปเข้าใจว่าตอนนี้พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนจากเดิมถ้าเราเคยทำธุรกิจในลักษณะหน้าต่อหน้าเจอกัน
ค่ะ ค่ะ
นะต้องคุยต้องอะไร วันนี้มันไม่ใช่
ค่ะ
มันอาจจะมีบางส่วนนั้นอยู่
ค่ะ
แต่ส่วนหนึ่งมันจะไม่ใช่แล้วตอนนี้อันนี้คือเทรนด์ของอนาคตที่ท่านต้องไปคิดแล้วแหละว่าท่านจะปรับเปลี่ยนธุรกิจของท่านยังไง
ค่ะ ค่ะ
เนาะท่านบอกเป็นร้านอาหารไม่ทำเอาก็เดี๋ยวนี้ก็มี delivery เนาะ
ใช่ค่ะ
คนบน delivery ของกลับไปถึงบ้านไม่อร่อย
อืม
มันจืดมันเซ็งต้องไปหาวิธีทำยังไงให้มันดีขึ้น
ค่ะ ใช่
อันนี้ก็มองเพราะคนก็ยังต้องทานอยู่แต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกขัดใจกับการต้องมานั่งเปิดหน้ากากทานที่ร้านอ่ะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ซึ่งวันก่อนผมไปทานอาหารข้างนอกผมก็รู้สึกผมนั่งแล้วผมไม่สบายใจ มันอาจจะนอยไปเองแล้วนะแต่ว่ามันไม่สบายใจแล้วอะ
ค่ะ
เนาะเราก็รู้สึกเราใส่หน้ากากมา2
ค่ะ
ปีแล้วอยู่เราจะมานั่งเราก็เปิดหน้ากากแล้วก็ทานนี่คือความเปลี่ยนไปของพฤติกรรมคนนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สิ่งที่เปลี่ยนไปอีกเช่นเรื่องของดิจิทัลเรื่องนวัตกรรมมันจะมาแรงและมาเร็วขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันถูกตัวโควิดเข้ามากระตุ้นเพราะฉะนั้นมันจะเกิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆหลายอย่างพวกเรานั่งดูคลิปกันทั้งวันเนี่ยมีไอ้นู่นไอ้นี่เยอะแยะไปหมดตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสทางธุรกิจอีกแบบหนึ่งที่ถ้าท่านสามารถปรับปรุงสิ่งที่ท่านมีไปสู่เรื่องของการใส่นวัตกรรม
ค่ะ
ใส่เรื่องของความเป็นดิจิตอลเข้าไปได้
ค่ะ
นะครับเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งสำหรับทุกคนคือเรื่องของสุขอนามัยสุขภาพผมว่าจากตั้งแต่โควิดมาเนี่ยพวกเราสนใจสุขภาพกันเยอะขึ้นมากเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะใช่ไหมฮะเราก็หาของดีๆทานเราก็รู้จักวิธีออกกำลังกายสุขภาพมันเทรนด์ในเรื่องสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเทรนด์สำคัญ
ค่ะ น่าสนใจนะคะ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ถ้าเกิดเปิดกลับมาแล้วท่านจะมองไปว่า
ค่ะ
อะไรที่ท่านอาจจะปรับเปลี่ยนธุรกิจเดิมให้มันเข้ากระแสเราเนี่ย นะครับ
อืม ค่ะ
และอีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของความต้องการแบบเฉพาะตัวมากขึ้นเมื่อก่อนเราก็จะทำสินค้าที่มันเป็นแมสนะครับเป็นสำหรับจำนวนคนเยอะๆชอบเหมือนกันสีเดียวกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ทุกคนต้องการอะไรเฉพาะของฉัน
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วด้วยความที่เครื่องไม้เครื่องมือทุกคนตอนนี้อยู่บนออนไลน์มันสามารถเลือกได้ทุกอย่างนะครับ
อืม ค่ะ
เมื่อก่อนซื้อรองเท้าคู่หนึ่งเดินไปที่ร้านท่านก็เลือกในร้านท่านเนาะมี 3แบบให้เลือก
ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถไปเลือกร้านอื่นเพราะต้องเดินไปอีกตั้งไกลหรือต้องขึ้นรถไป
ใช่ค่ะ นะคะ
แต่วันนี้บนออนไลน์เรียกจอขึ้นมาปุ๊บมีรองเท้าจาก10ร้านค้ามาเรียงกันหมดในแบบในสี
ค่ะ
คล้ายๆกัน
ค่ะ
คำถามคือมันท้าทายไหมมันท้าทายเนาะ
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
เราก็เข้าไปเลือกเนาะว่าเราจะได้สีไหน ไซซ์ไหนนะคะแบบไหน
ใช่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
การที่จะชนะกันให้ได้ตอนนี้ถ้าท่านมีของแบบเดิมๆทำแบบเดิมๆไซส์นี้จำนวนเท่านี้
ค่ะ
ผมว่าท่านสู้เขาลำบาก
ค่ะอืม
แต่ท่านบอกว่าของของฉันเนี่ยขอโทษภาษาอังกฤษนิดนึง customize หรือตกแต่งเฉพาะได้
ค่ะ อื
นะหนังสีนี้สายคาดสีนั้นอะไรเหล่านี้
ม ๆ ค่ะ
นะครับอย่าว่าแต่รองเท้าเลยครับเดี๋ยวนี้รถยนต์เนี่ยท่านเข้าคลิกเข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ยเขาให้ท่านเลือกของท่านได้เองนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านอยากได้แม็กลายนี้ท่านอยากได้หนังลายนั้นเดี๋ยวนี้มันกลายไปเป็นอย่างนี้หมดเลยครับ
อืม ใช่ๆ
คือเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ธุรกิจที่ตอบสนองความต้องการเฉพาะตัวเนี่ย จะมีอิทธิพล
ค่ะ
มากขึ้น
แล้วโอกา
ในเรื่องของการตลาด
สเติบโตก็มากขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นก็อยากให้มองโอกาสตรงนี้แล้วก็เรื่องของนวัตกรรมเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของแพลตฟอร์มอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องปรับตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการอะไรก็ตามก็อีกเรื่องนึงฝากเป็นเรื่องสุดท้าย
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้ภาครัฐให้ความสำคัญกับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลสภาวะแวดล้อมนะเดี๋ยวมันมีแนวคิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าแนวคิดเรื่องของ
อืมค่ะ ค่ะ
BCG BCG ย่อมาจาก1คือ Bio นะครับ Bio ก็คือชีวภาพ
ค่ะ
C คือ Circular คือการใช้หมุนเวียน แล้ว G คือ Green นะครับถ้าลองหาอ่านดูได้ใน
ค่ะ
Google นะ
อืม
BCG เนี่ยเป็นเทรนด์ในเรื่องของเศรษฐกิจยุคใหม่
ค่ะ
ที่ทางภาครัฐสนับสนุนผลักดันเพราะว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องภาวะเกี่ยวกับมลภาวะอะไรต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นไม่ใช่เพราะประเทศไทยทั้งโลกนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
อย่างวันนี้เขาก็มีประชุมเรื่องคอปเรื่องอะไรกันที่เขาก็พูดเรื่องคาร์บอนเรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วใหญ่จริงๆเราอยากให้ท่านต้องเตรียมตัวเพราะว่าอีกหน่อยถ้าโดยเฉพาะท่านที่ทำเรื่องส่งออกมันจะมีเรื่องของกำแพงเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เยอะมาก
ค่ะ อืม อีกเยอะนะคะ โอเค
เพราะฉะนั้นประเทศไทยได้เปรียบเรื่องไบโอ
ค่ะ
คือฐานชีวภาพเรามีเรื่องของสมุนไพรเรื่องของพืชอะไรเยอะแยะมากมายเรื่อง circular เรื่องของการหมุนเวียนใช้เป็นเรื่องที่ต้องดูว่าเรามีทรัพยากรจำนวนเท่านี้ทำไมใช้ประโยชน์ที่สุดแล้วก็เรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
green ทำยังไงจะให้รักษาเรื่องความเป็นธรรมชาติไว้ให้ได้นี่คือโอกาสทางธุรกิจในยุคต่อไปเพราะฉะนั้นท่านก็ลองไปเทียบดูปรับตัวดูว่าสิ่งที่ท่านมีท่านจะสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรก็ตามให้มันไปได้กับเทรนด์เหล่านี้ไหมอันนั้นคือโอกาสทางธุรกิจ
ค่ะ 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 ค่ะก็ครอบคลุมหมดแล้วค่ะสำหรับคำถามนะคะ
ครับ ครับผม
คือคุณอายุตอบให้หมดแล้วค่ะมีประเด็นหนึ่งค่ะที่บอกว่าทางผู้ประกอบการเองเนี่ยเขาควรจะมีแผนสำรองไหมคะในการประกอบธุรกิจอะค่ะ
ครับ ครับ ก็เป็นเรื่องดีที่วิกฤตคราวนี้จะทำให้เราเข้าใจถึงการที่เราต้องเตรียมตัวเผื่อในสิ่งที่เราไม่ค่อยคาดคิดกันเท่าไหร่
นะคะ <chuckles>
เพราะส่วนใหญ่เราก็จะทำเราก็จะอยู่สบายมาก็ไม่ต้องเตรียมแผนอะไรเนาะนะครับเพราะฉะนั้นแผนสำรองเป็นเรื่องจำเป็นเพราะเราก็พบแล้วว่าคราวนี้เรามาเนี่ยเราลอกที่3เราลอกที่4เราลอกที่5อะไรเงี้ยเพราะนั้นมันก็คงจะอยู่กับเราต่อไปเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายกับเรา
ค่ะ อืม นะคะ <chuckles> เป็นความปกติเนาะค่ะ
นะครับก็คงต้องมองโควิดว่า เขาจะอยู่ไปกับเรานี่แหละนะก็ต้องหาวิธีการจัดการเขาอาจจะปะทุขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
3 เดือนครั้งหนึ่งก็ต้องมีแผนในการจะรองรับซึ่งแผนเหล่านี้ก็มาจากปัญหาที่เราไปทบทวนดูแล้วมันกระทบอะไรมาบ้าง
ค่ะ ค่ะอื
นะครับ
มค่ะ
ตอนนี้จะฝากเรื่องแผนสำรองคืออย่างแรกการไม่ตกเปิดประเทศตอนนี้ทุกคนก็ดีใจนู่นนี่นั่นมีกิจกรรมอะไรกันมากมายแต่ผมก็ยังย้ำเรื่องของการไม่ตกโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
ในที่ทำงานในอะไรเงี้ยคือการควบคุมเรื่องของสุขอนามัยการไม่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วก็ต้องดำเนินชีวิตดำเนินธุรกิจอย่างมีสติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่นี้เรื่องแผนสำรองเนี่ยผมอยากจะฝากเป็นเรื่องนี้ไว้จริงๆเรามีวัคซีนดีตัวหนึ่งเลยที่เรามีมาตลอดคือ
ค่ะ
สิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่9ให้เราไว้คือเศรษฐกิจพอเพียงที่ว่าด้วยเรื่องของ
ค่ะ
3ห่วง2เงื่อนไขมันคืออะไรเนาะพอประมาณคือยังไงมีเหตุผลคืออะไรและความท่านเพิ่นพูดไว้ชัดเลยการมีภูมิคุ้มกันที่ดี
นะคะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นแหละคือการรองรับเรื่องของความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นแล้วก็
ใช่ นะคะ ค่ะ ใช่
เราต้องมีความรู้นะครับรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญคือ
ค่ะอืม
เราจะประสบความสำเร็จยังไงก็ตามแต่ถ้าเราไม่มีคุณธรรมนะครับขอดึงประเด็นตรงนี้มาเป็นเรื่องแนวคิดที่ว่าอยากจะแนะนำท่านว่าก็ลองศึกษาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ นำมาประยุกต์ใช้ปรับใช้นะคะสุดท้ายนะคะมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ ครับก็สู้ๆครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าหยุดคิดอย่าหยุดสร้างสรรค์นะครับ
<chuckles> ค่ะ
ผมก็คิดว่า เราก็คงยังต้องมีชีวิตดำเนินต่อไป
ค่ะ
สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เข้ามากระทบทำให้เรามีประสบการณ์ใหม่มีความรู้ใหม่ๆ
ค่ะ
นะครับมีวิธีการใหม่ๆซึ่งผมว่าเป็นเรื่องดีไม่งั้นเราก็จะอยู่นิ่งๆการที่มีวิกฤตเข้ามาแต่ละครั้งตั้งแต่น้ำท่วมแต่ละมาเราได้เรียนรู้อะไรใหญ่หมดเพราะฉะนั้นเก็บตรงนั้นแล้วก็ลองนำมาวิเคราะห์ลองเอามาประยุกต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมว่าเราจะได้อะไรใหม่ๆแล้วสิ่งสำคัญคือตอนนี้ต้องพยายามติดตามความเปลี่ยนแปลงต่างๆในโลกใบนี้นะครับอย่าถอยตัวเองออกมาจากการติดตามข่าวสารข้อมูลความเปลี่ยนแปลงบางท่านบอกโอ้ไม่เอาเยอะแยะไม่อยาก
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้จำเป็นจริงๆคืออะไรก็ตามที่เรารู้เมื่อวานนี้
<chuckles> นะคะ ค่ะ
วันนี้มันล้าสมัยแล้ว
นะคะอืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากตรงนี้ไว้ครับก็สู้ๆเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับผมคิดว่าก็เราก็คงหวังว่าเราจะเดินหน้าต่อไปปีหน้าคงเป็นปีหน้าฟ้าใหม่ที่เราจะเบิกบานแจ่มใสแล้วก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงกันครับผม
ค่ะ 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 ก็ช่วงนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณอายุเตชะสุกิจกรรมการผู้จัดการบริษัทนิวเคลียสวันจำกัดและอุปนายกสมาคมการออกแบบบรรจุภัณฑ์ไทยนะคะที่มอบโอกาสให้รายการสีสรรค์โลกสวยได้สัมภาษณ์ในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมด้วยความยินดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ก่อนที่จะจบทางรายการสีสรรค์โลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการดังนี้ค่ะบริษัท ICC International จำกัดมหาชนกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง BSC บริษัท5ตะขาบซิมเทียมฮอจำกัดผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ5ตัว บริษัทไทยเฮิร์บเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดผลิตภัณฑ์แป้งระงับกลิ่นกายตราเต่าเหยียบโลก บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัดผลิตภัณฑ์น้ำพริกเผาตราแม่ประนอมรายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขสวัสดีค่ะ
แป้งเค้กชินเน่ออยล์ฟรี ตบทีเดียวอยู่ แป้งผสมรองพื้นที่ให้การปกปิดดีเยี่ยม ปกป้องผิวหน้าจากแสงแดด และควบคุมความมันยาวนาน 12 ชั่วโมง แป้งเค้กคุมมันในตำนาน แพ็คคู่สุดคุ้ม ตลับจริงแถมฟรี refill ให้ทุกคนหน้าสวยเนียนเด้งสู้โควิด ในราคาสุดพิเศษ 199 บาท หาซื้อได้ในเคาน์เตอร์เครื่องสำอางชินเน่ ในห้างโรบินสัน ร้านบิวตี้สเตชั่น โลตัส บิ๊กซี และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
เต่าเหยียบโลก แป้งระงับกลิ่นกายจากธรรมชาติที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แห้งสบาย ระงับกลิ่นกายมั่นใจตลอดวัน หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วไป เอ็มคาร์ด บัตรสมาชิกดูหนังสุดคุ้มความบันเทิงไร้ขีดจำกัด ดูหนังเหมาจ่ายแบบรายเดือน จ่ายเดือนละครั้ง ดูได้ทุกเรื่อง ดูได้ทุกรอบ ดูได้ทุกสาขา เริ่มต้นเดือนละ 200 บาท สมัครได้แล้วทุกเจนวันนี้ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ใกล้บ้านคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม www.majorcineplex.com
ตัวเองเอาน้ำจิ้มไก่ตาแม่ปานอมมาปะ
น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
ทำไมมันอร่อยขึ้น
มันเหมือนเดิมแหละแค่เปลี่ยนไปแบบหลอด
ลองน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298